สวัสดีครับ ท่านผู้ชายเคยมีปัญหานี้ไหมครับ ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะบ่อยทั้งคืนนะครับ ไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน หรือปัสสาวะไม่พุ่งนะครับ เข้าไปกว่าจะออกนี่นานเลยครับ เข้าไปปัสสาวะนี่นานเลย กลับกันกับผู้หญิงครับ ช้ำรั่ว หัวเราะหน่อยก็เล็ด ทำอะไรก็เล็ด คือไม่สามารถกั้นปัสสาวะอยู่ เชื่อไหมครับ สองเรื่องนี้สามารถรักษาได้โดยไม่ต้องกินยาก็ได้ แต่ใช้เวลาหน่อย เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ สวัสดีครับ เรามามีสุขภาพดีวิถีบวรเวชกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องระบบปัสสาวะนะครับ มันจะแบ่งออกมา มันมีคัมภีร์เขียนโดยเฉพาะเลยนะครับ ชื่อคัมภีร์มุจฉาปักขันติกา มุจฉานี่แปลว่าสลบ คือป่วยมาก เจ็บมาก เจ็บจนสลบสลายหมายถึงว่าเจ็บมากนะครับ ปักขันติกาเนี่ย มันก็แปลว่า ระบบทางเดินอาหาร ระบบทางเดินปัสสาวะนะครับ เพราะฉะนั้นคัมภีร์เล่มนี้ว่าด้วยระบบทางเดินอาหารหรือระบบปัสสาวะเนี่ยที่ทำให้มันป่วยจนถึงขั้นสลบนะครับ มันแบ่งออกมาเป็นทุลาวสากับปรเมหะนะครับ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ ทุรยศ ทุละ ทุจริต ทุละอะไรเนี่ยครับ แปลว่ายากหรือแปลว่าไม่ดีนะครับ อ่า แล้วก็คำว่าวสา วสาก็คือมันเหลว แต่อีกนัยยะใดหนึ่งหมายถึงน้ำเหลืองครับนะครับ ทุลวสาก็คือน้ำเหลืองที่ผิดปกติ อ่า แต่พออย่างนี้มันฟังยาก น้ำเหลืองพิการอย่างเงี้ยฟังง่ายกว่านะครับ ปรเมหะนี่หมายถึงเสมหะ เสมหะโดยทั่วไปที่เราจะรู้สึกว่ามันเหมือนกับของเหลวถูกไหมครับ เช่นเสลดนี่เราก็ถือว่าเป็นเสมหะตัวหนึ่งนะครับ น้ำมูกก็เป็นเสมหะตัวหนึ่ง น้ำลายก็เป็นเสมหะ ปัสสาวะน้ำมูดก็เป็นเสมหะนะครับ แต่ว่าปรเมหะนี่คือเสมหะที่เป็นของแข็งเป็นมันเหลว ในที่นี้น่าจะหมายถึงพวกหนองในพวกกามโรคนะครับ พวกที่มันช้ำเลือดช้ำหนองนะครับ น่าจะหมายถึงตัวนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยครับ ผู้ชายเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องปัสสาวะขัด ปัสสาวะขัดนี้ ถ้าปัจจุบันเขาบอกว่าต่อมลูกหมากมันบวม มันโต มันบวมยังไงครับ มันบวมน้ำเหลืองครับ ถามว่าทำไมถึงบวมน้ำเหลืองอ่าอันนี้ ไม่มีสาเหตุที่แน่นอนนะครับไม่มีเขียนในคัมภีร์แผนไทยและก็คัมภีร์แผนปัจจุบันด้วยนะครับแต่ว่าจากสถิติของผู้ป่วย ที่สอบถามมานะครับ ข้อที่หนึ่งคือ ดื่มน้ำน้อยครับคนสูงวัยที่จะดื่มน้ำน้อยนะครับ ข้อที่สองก็คือไม่มีเพศสัมพันธ์ นะครับ ข้อที่สามคือนั่งมากกว่าเดินสามประการนี้แหละครับที่จะทำให้ต่อมลูกหมากมันโตได้บวมได้ นะครับ ฟังดูก็ไม่ยากนะเพราะฉะนั้นอาการที่ปัสสาวะขัดก็คือฉี่ไม่หมดฉี่กระปิดกระปอยฉี่ได้น้อยๆนี่กรณีนี้เราไม่ถึงว่าไม่เป็นนิ่วนะถ้าเป็นนิ่วก็อีกเรื่องหนึ่ง นะครับงั้นก็ก่อนจะคุยกันนะครับขออนุญาตดูโพยหน่อยนะครับ ที่ดูไม่ใช่อะไรครับกลัวจะผิดนะครับ มันแบ่งตัวคัมภีร์นี้นะครับมันแบ่งออกมาเป็นโรคเฉพาะผู้หญิงโรคเฉพาะผู้ชายและโรคทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ โรคเฉพาะผู้หญิงเช่นช้ำรั่ว มุตคาตมุตกิจ มุตกิจนี่ก็คือตกขาวอะครับ ผู้ชายคือไส้ด้วน ไส้ด้วนไส้ลามก็คือกามโรคอะครับ อังคสูตร อังคสูตรตัวนี้ มันเป็นมีน้ำเหลืองน้ำหนองอะครับ อาจจะไม่ใช่กามโรคก็ได้นะครับพวกอักเสบ และเป็นทั้งหญิงและทั้งชายก็คือสันตคาตที่ผมเคยเขียนในโพสต์นะครับว่าถ้าโทสันตคาตนี้ ส่วนใหญ่จะหมายถึงระบบปัสสาวะ นะครับที่ติดขัด นะครับสันตคาตนี่มันจะเป็นปวดขัดถ้าอุปทุมนี่ก็จะเป็นพวกหนอง นะครับ สรุปอย่างนี้ดีกว่าครับ ระบบทางเดินปัสสาวะนี่จะมีปัญหาสองเรื่องคือมีเชื้อโรคกับไม่มีเชื้อโรค มีเชื้อโรคพวกหนองในพวกกามโรคพวกอักเสบพวกเชื้อราอะไรต่างๆนี่นะครับแนะนำเลยครับใช้ยาปฏิชีวนะของแผนปัจจุบันเท่านั้น นะครับถึงจะได้ผล นะครับถ้ามีเชื้อโรคนะ ที่เราจะคุยในที่นี้หมายถึงว่าไม่มีเชื้อโรคเช่นอะไรบ้างครับต่อมลูกหมากโตก็ไม่มีเชื้อโรคมดลูกหย่อนก็ไม่มีเชื้อโรค นะครับเป็นนิ่วก็ไม่มีเชื้อโรค ไส้เลื่อนก็ไม่มีเชื้อโรคสี่อย่างนี้ที่เราจะคุยกันนะครับสี่อย่างนี้ไส้เลื่อนตัดออกนะครับนิ่วตัดออก เราจะคุยกันถึงสองกรณี นะครับ อี พี นี้ผมจะพูดถึงของผู้ชายก่อน ผู้ชายเนี่ย ประสบการณ์กันด้วยตัวเองเลยครับ หลังๆนี้เริ่มมีปัญหาปัสสาวะ ช้า ไม่ไม่พุ่งมาก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มช้า นะครับแล้วยังยังไม่ถึงติดขัดนะครับยังปกติดีอยู่ นะครับยกขาเริ่มจะลำบากยกแล้วก็ติดขัดนี่นะครับ อ่า ถ้าเราไม่กินยาอะไรเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งคือกายบริหาร การถ่างขากว้างๆนี่ครับจะช่วยได้ครับ เพราะว่าเส้น เส้นคิดชะนะครับ เส้นสุขุมังเนี่ยเส้นที่ลงไป ข้างล่างเนี่ยครับ ไม่ใช่สุขุมังแต่สิกินี ที่ตวัดลงไปที่ข้างล่างเนี่ยแหละครับ มันลัง ทำให้ก้าวขาไม่ออก ยกขาแล้วก็ปวดนะครับ การรักษาก็คือง่ายๆ คือการบริหารคือฉีกขากว้างๆอาจจะได้แค่นี้ก็ค่อยๆค่อยๆจนได้แค่นี้นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเราก็จะหายปวดนะครับ นี่คือไม่กินยาเลยนะ ข้อที่สองคือกินพืชผักผลไม้ที่มีสีเหลือง สีเหลืองจะมี แร่ธาตุสังกะสีซิมิซิงค์นะครับ จะช่วยให้กล้ามเนื้อ กระชับแล้วก็แข็งแรง นะครับ ให้กินซิงค์ อันนี้ก็ไม่ยากใช่ไหมครับ อ่า ก็มีอะไรบ้างครับ ที่ผมเคยพูดหลายครั้งแล้วนะครับ เบอร์หนึ่งเลยที่ผมเห็นแล้วเห็นผลได้ผลเร็วจริงๆก็คือ กระเทียมสดนะครับ จะเป็นโทนหรือเป็นกระเทียมไทยก็ได้ กระเทียมจีนก็ได้ แต่ขอเป็นกระเทียมสดแล้วกันนะครับ ส่วนท่านถามว่าเป็นเม็ดเป็นแคปซูลได้ไหมไอ้นี้ยังไม่เคยทดลองท่านลองทดลองดูนะครับ แต่ที่เคยทดลองแล้วแบบเป็นกระเทียมสดนี้ได้ผล นะครับ คือทดลองกับคุณพ่อผมเองนี่แหละครับ ข้อที่สอง ก็คือฟักทองครับ ที่ดีจริงๆคือเม็ดฟักทอง แต่ถ้าหาเม็ดฟักทองยากก็กินเนื้อฟักทองได้ครับ ตัวที่สามไหมข้าวโพด ตัวที่หนวดข้าวโพดที่เป็นเส้นๆสีน้ำตาลน้ำตาลนั่นนะครับ ปอกเปลือกแล้วก็จะเจอไหมข้าวโพดตัวนี้ครับ อ่าสามอย่างนี้ที่ผมใช้แล้วได้ผลดีครับ แต่ใน ตำราฝรั่งมันบอกว่าสับปะรดก็ดี อันนี้ก็ลองทดลองดูนะครับ ว่าถ้ากินแล้วมันจะมีปัญหาไหม คือเกี่ยวกับเรื่องการกัดลิ้น เพราะมันเป็นกรดนะครับ แต่ว่าถ้าทางแผนไทยก็จะใช้สามตัวครับ คือกระเทียม หรือว่าฟักทอง แล้วก็ไหมข้าวโพด สามตัวนี้นะครับ คือจะแก้ปัญหาปัสสาวะขัดปัสสาวะไม่พุ่งได้ นะครับ ซึ่งล่าสุดที่ผมค้นพบกับตัวผมเองเลยนะครับว่าการที่ดื่มน้ำให้ได้ สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะครับ แบ่งดื่มทั้งวัน ก็ดื่มครั้งละประมาณชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ ซีซี สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะครับ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ถึง สอง เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ประมาณนี้ครับ ก็ดื่ม ก็ตีว่าวันหนึ่งดื่ม แปด ชั่วโมงก็ แปด ครั้งก็ลองคูณดูนะครับ สองร้อยห้าสิบ แปด ครั้งก็เท่าไหร่อ่ะ ก็ประมาณ สอง ลิตร ใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าผมดื่มไม่ได้มากกว่านั้น เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ก็ได้ประมาณ สาม ลิตร แล้วดื่มเนี่ย พยายามจะเว้นวรรคในการปัสสาวะคืออั้นเอาไว้ให้กระเพาะปัสสาวะมันบวมออกครับมันเหมือนลูกโป่งบวมออก เหมือนกันการบริหารกระเพาะปัสสาวะนั่นเองครับ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ ทุกคนถามว่าแล้วอย่างนี้ไม่อักเสบหรือถ้าดื่มน้ำมากแล้วอั้นปัสสาวะไม่อักเสบครับ แต่ถ้าดื่มน้ำน้อยแล้วอั้นปัสสาวะอย่างนี้จะอักเสบเพราะปัสสาวะมันจะ เหลืองเข้มมันเป็นกรดมากนะครับมันจะกัดเนื้อเยื่อแต่ถ้า ดื่มน้ำมากแล้วอั้นปัสสาวะไม่มีปัญหากระเพาะปัสสาวะอักเสบครับแต่อาจจะปวดหัวบ้างในช่วงแรกนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ครับ ข้อดีคือว่าไม่ลุกขึ้นมาปัสสาวะระหว่างนอนเลยครับข้อที่สองก็คือเวลาพอปวดปัสสาวะปั๊บมันเหมือนกับอั้นเอาไว้มันบีบพุ่ง แป๊บเดียวเสร็จ ผมไปเดินขึ้นดอยเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยครับสิบเก้าพฤศจิกายนเนี่ยครับที่ดอยสุเทพนะครับ ผมกับเพื่อนผมก็เดินไปได้สองชั่วโมงกว่าก็ชวนกันไปคือ ปัสสาวะริมทางนะครับ ผมปัสสาวะเสร็จแล้วออกมารอเพื่อนอยู่พอสมควรเลยครับผมก็เลยบอกอ้าวคุณมีปัญหาเรื่องต่อมลูกหมากโตแล้วนะให้ไปดื่มน้ำเยอะๆแล้วอั้นปัสสาวะ แล้วมันบริหารกระเพาะปัสสาวะแล้วทำให้คุณฉี่พุ่ง แล้วก็จะไม่ลุกขึ้นมาปัสสาวะระหว่างนอนเลย นะครับก็ลองไปทดลองดูได้ นี่คือ ผู้ชายนะครับสรุปว่า ปัสสาวะไม่พุ่ง นะครับปัสสาวะช้า หยดย้อย นะครับก็เกิดจาก ไม่กี่สาเหตุแหละครับก็คือทางแผนไทยก็คือเกิดจาก ดื่มน้ำน้อย นะครับไม่มีเพศสัมพันธ์ซึ่งผู้สูงวัยมันก็ไม่มีอยู่แล้วล่ะครับก็ตัดออก แล้วก็ที่สามคือนั่งมากกว่าเดิน ถ้าคนที่เดินมากกว่านั่งโอกาสที่จะต่อมลูกหมากโตน้อยครับ การรักษา ก็หนึ่งการบริหารอ้าขากว้างๆนะครับหรือกินพืชผักผลไม้สีเหลืองๆแนะนำสามตัวนะครับกระเทียมฟักทองหรือไหมข้าวโพดต้ม นะครับ แล้วสุดท้ายก็คือไม่กายบริหาร ไม่กินพืชผักผลไม้ดื่มน้ำเยอะๆ สองถึงสาม ลิตรกระจายไปทั้งวันนะครับ แล้วก็พยายามอั้นปัสสาวะได้ สองถึงสาม ชั่วโมง ง่ายๆแค่นี้เองครับโดยไม่ต้องทานยาก็ สามารถรักษาต่อมลูกหมาก หรือว่าอาการที่ปัสสาวะไม่พุ่งได้ ข้อนี้ยืนยันเพราะว่าผมใช้ปฏิบัติเองแล้วก็ได้ผลจริงครับ episode หน้าเรามาคุยถึงเรื่องช้ำรั่วของผู้หญิงกันนะครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับ